คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ชาวคุณเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมในกับช่องน้องมหานะวันนี้เนี่ยก็มาตามอัตราการแตกของเกมกิเลนนะครับผมวันนี้มีช่วงเวลาดีๆเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิคการเล่นต่างๆเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมสำหรับเกมนี้น่าจะมีหลายๆคนที่ชื่นชอบเหมือนกันนะครับผมนะ ก็เกมกิเลนเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมว่าอยู่กับเรามานานมากๆนะครับผมสำหรับทางค่าย PG แต่ถ้าใครที่ ยังเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยครับผมแนะนำเกมนี้น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมให้เน้นเป็นฟรีกงฟรีเกมไปเลยสวยจัดนะเกมนี้นะ ยังไงเห็นกิเลนก็ต้องคิดถึงประกาศจอฮะ <laughs> อันนี้ผมแบบ ตั้งฉายาให้มันเลยนะครับผมถ้าได้ประกาศจอเพราะว่าส่วนมากเนี่ยผมได้คอมโบหนักๆเนี่ย ไม่เคยได้จากตัวอื่นเว้ยไม่เคยได้จากถุงตังไม่เคยได้จากเหรียญนะได้จากประกาศอย่างเดียวเลยนะ ไอ้พวกตัวแพงๆเนี่ย ไม่เคยมี อันนี้พูดจริงๆแล้วนะถ้าใครที่อยากเห็นเนี่ยลองไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมเกมกิเลนผมเล่นไว้อยู่ ไปกดมือแล้วนะ ยังไง ตอนนี้ผมไล่ไป3ไปเรื่อยก่อนนะ กดมือย้ำไปรัวรัวคอมโบมันอาจจะค้างๆนิดนึงนะครับผมช่วงนี้ ถุงตั้งดาวสอง เอาเว้ย มาอีหนู อีหนูแตกไม่เยอะแต่ดีใจไว้ก่อนนะไม่รู้ดีใจเพื่ออะไรเหมือนกันตัวคูณนอกก็ไม่มีนะเกมนี้ ก็ต้องไปลุ้นกับฟรีเกมอะ ฟรีเกมมัน ถามว่ามันเข้ายากไหมผมว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ก็ต้องมาดูนะผมไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันเราไปตัดสินไม่ได้นะว่าเฮ้ยมันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย เพราะว่าเท่าที่เล่นมาตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เพราะมันยังไม่มีคอมโบไง มันเป็นช่วงต้นด้วยต้องเข้าใจว่ามันเป็นช่วงตอนต้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวหลังๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็แดกเองไม่ใช่เดี๋ยวมันก็แดกเองมันก็แปลกเองเดี๋ยวมันก็แตกเองนู่นละ <laughs> มาเป็นตับเลยโอ้โห ขอให้มันได้อะทุกคนตอนเนี้ย คือ free game สักรอบหรือไม่ก็ต้องซื้อแล้วนะถ้ามันไม่มาจริงๆเดี๋ยวเราซื้อนำร่องสักรอบแล้วกัน เล่นไป3ไปก่อนเล่นไป3ไปก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งซื้อ บางคนเนี่ยรีบต้องรีบซื้อกันนะ ไปกันเร็วเลยแล้วนะ ถามว่าแตกกันเร็วหรอโดนแดกกันเร็วมากบางคน ซื้อกันนี่แบบ สุดจริง โอ้มันลงมา300แล้วทุกคนถ้ามันจะคอมโบจริงป่ะวะเนี่ย ทำไมดูเหมือนแบบ จะชิบหายแล้วนะตอนนี้ ซื้อ free game bet 1ก่อนละกันเปิดนำไปก่อนว่าเฮ้ยมึงมี free game นะกิเลน ใจเย็นๆนะ อ่ะ4ตัว standard เอามานะครับผมตัวปกติเลย ไปฮะ เอาเว้ย ยังไงคุณโอ้10 บาท พี่จ่ายแบบให้มันดุดันหน่อยได้เป็นกิเลนอ่ะเฮ้ย กิเลนอะไรจ่ายแบบทีละบาท2 บาทวะ <laughs> จ่ายได้เหี้ยมาก เออ เออ ไปดูนะ ไม่มาว่ะ34 บาทน้อยมาก จ่ายที่แบบ น่าเกลียดอะ ถ้าไม่มาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมเติมเพิ่มแล้วกันนะครับผมวันนี้ไม่ต้องห่วงนะทุนเหลือๆนะ ได้จากวัวจากเสือมาเยอะเหมือนกันแล้วช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเล่นเกมแบบ3กระดาน3แถวแล้วมัน รู้สึกเข้ามือว่ะ หรือว่ามันเป็นตรงช่วงเวลาโบนัสมันโดดง่ายกว่าปกตินะ ง่ายไม่ง่ายไม่รู้แหละนู่นนะแต่รู้ว่าโดนแดกแล้วแน่ๆแล้วตอนนี้ เกินไปนะพี่นะ ถ้าพี่จะกินกันอย่างนี้ก็เกินไปนะ ไอ้เหี้ย พี่เกม ไม่น่าลุ้นเลย อ่ะอัดเป็ดเลยแล้วกันเราอยู่ในความกลัวมาเยอะแล้วนะ เพราะยังไงเนี่ยยากอะที่เราจะมาหวังคอมโบนอกเกมกิเลนให้เยอะเนาะ ตัวเป็นตัวที่ต้องใช้ ฟรีเกมซะส่วนใหญ่เนาะ ก็คือมันต้องพึ่งตัวคูณในฟรีเกมนั่นแหละเอาง่ายๆทุกคน มันไม่มีตัวให้พึ่งเนี่ยมันก็ไปยากมันก็อยู่ยากไง โอ้โห อีกไอ้หนุ่มอีก มา อีกนิดนึง อีกหน่อย อีกน้อยอีกโอ้โห เหี้ยชิบหายละ โอ้ยตัวทองดอกนี้เรียบร้อยวายลงเต็มแผงมาคอมโบละยิบอ่ะฮะ เดี๋ยว มึงอุ้ยเรียบร้อยฟรีเกมมาเองอันนี้มาเองอุ้ย5ตัว เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง ถึงล่าแล้วด้วยล่ะ โอ้ตะกี้คอมโบวายครึ่งจอแล้วนะผมว่าครึ่งจอได้นะเมื่อกี้นะที่มันแตกไปอ่ะ ได้มา24 บาทครึ่งจอ24 บาทกูละเครียดเลย แต่นี้ยังดีอยู่นะตอนนี้ฟรีเกมน่าจะมาแล้วแหละ น่าจะมาช่วยเฮาแล้วทุกนะ ช่วยจริงหรือเปล่าช่วยจริงหรือช่วยแดกก็ไม่รู้ทุกคน ยาวไป 200 กว่าบาทมาแล้วเว้ยอุ้ย200 กว่าบาทตอนนี้500 กว่าบาทแล้วนะ ยังไงทุน500กำไรมาตอนนี้อยู่ประมาณ3โอ้โหเลข888เลขสวยรุ่น เนาะ888ขอดีๆสักทีให้เป็นบุญตาหน่อยเถอะ โอ้ยบวกคูณมาอีก2ไอ้บวกหมุนมาอีก2นู่น เอาละเวละเอาละวะเอาละเวละเอาละวะ มา อย่าเพิ่งหมดเหลือ8หมุนยาวๆแล้วนะ ฟรีเกมวันนี้ บอกเลยไปโคตรสุดอะ โอ้ย 1,000 แล้วขึ้นพันแล้วทุกคนตอนนี้กำไรได้ครึ่งหนึ่งแล้วฮะ กำไรได้1เท่าของทุนแล้วละ โคตรสวย เมกาวิน ยังไงโอ้โหคูณ21แล้วตอนนี้เหลือตั้ง5หมุนแล้วนะยังไปได้อีกไกลบอกเลยอนาคตไกล วันนี้น่าจะจบได้สวยรน ไงเอ้า อีหนู เฮ้ย ขอคูณนิดนึง กำไร700แล้วขอ1,000ได้ไหมวันนี้ขอออกไปแบบ1,000แบบสง่าสง่าเลยอะมีแต่เสนียดอ่ะ835 บาทโอเคถือว่าโอเคแล้วนะวันนี้ผม ให้มันออโต้อีก15หมุนแล้วกันสุดท้ายนะครับผมก็เดี๋ยวพอละ นะยังไงวันนี้เราได้กำไรละเราอย่าไปแบบ เยอะแยะกันมันนะเดี๋ยวมันไม่จ่ายไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมันไม่จ่าย คือมันแตกให้แล้วก็คือแตกนั่นแหละนะ ไปเซาทรงเซาซีจะองจะเอาอีกเนี่ยบอกเลยว่า อันตราย ได้แล้วก็คือได้นะ ยังไง10หมุนสุดท้ายครับผม ปังเปียงปังเอ้ย โอ้10แถว2ไม่ได้ นี่โทษนะโอเคถือว่าจบได้สวยแหละ 1,239 บาทเพราะว่าเราเอาเข้ามาแค่500กว่าบาทแล้วนะโคตรดีนะ กำไรตีไปเลย 1,739 นะครับผมก็ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงเวลานี้เนี่ยควรไปตามจริงๆสำหรับเกมกิเลนนะครับผมก็ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม